โอ้โอ้กับโดนเซิร์ฟไปเลยครับโดนเซิร์ฟไปแล้วครับ ฮิวอยู่ครับฮิวอยู่ครับฮิวอยู่ครับ พิสุเนรัตครับพิสุเนรัตมาดิครับไม่ไหวแล้วเฮ้ยอะไรเนาะเฮ้ยอะไรเนาะเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนาะกระสุนไม่จำกัดด้วยมา เออยิงเองแล้วกัน สวัสดีครับชาว BadnessGamer ทุกท่านอยู่กับผม gongza ครับวันนี้ในเกม Overwatch 2 ครับวันนี้จะมาเล่น support ที่หลายๆคนบอกพี่เล่น support ตัวนี้หน่อยครับ <laughs> Mercy นะซึ่งบอกไว้ก่อนว่าที่เล่นนี่ไม่ใช่เพราะอะไรเลยนะพอได้ skin นางใหม่มาแล้ว skin ในส่วนของ Battle Pass Season 1นะเป็น skin มิโกะสวยดี ก็เลยจะมาเล่นกันโอเคซึ่งก่อนไปดูลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับโดย Mercy นะครับเป็น support อีกหนึ่งตัวที่ผมแทบจะไม่แตะเลย นะครับเพราะว่าไม่เป็นนะฮะคือ บางจังหวะมันใจมันอยากหยิบปืนมายิงไงแต่แบบ ไม่ได้ไงต้องยืนมัวแต่ยืนฮิวเพื่อนนะ <laughs> วันนี้ก็มาเล่นหน่อยแล้วกันนะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ skin สวยมากนะครับในหลายๆ skin ใน Battle Pass นะส่วนตัวคิดว่า skin นี้ค่อนข้างสวยมากรองจากไอ้ skin เกนจินะครับเกนจิก็อันนี้คือโนหนึ่งอยู่แล้วใน Battle Pass รอบนี้นะส่วน skin อื่นก็ผมว่าเฉยๆนะครับแต่ skin ที่สวยสุดน่าจะเป็น Mercy เนี่ยแหละนะครับน้องมิโกะนะครับผมโอเค ไปเราไปเข้าเกมดีกว่า Mercy เล่นไงวะ <laughs> Riding for Concealo Mercy โอ้โห skin สวยมากโอ้โหคือแบบโคตรสวยโคตรดูดี ดูดีมากครับ skin นี้เป็นอีกหนึ่ง skin ที่ผมว่า ตามผมบอกอะสวยจริงนะฮะ มาดูกันว่าจะเล่นได้ไหม <laughs> ผมเนี่ยจะเล่นได้ไหม ว้าวคาถาสวยมากอ๋อมันคลิกซ้ายคลิกขวาเนาะ เป็นการ boost heal boost damage นะอ๋อตอน boost ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับเห็นไหมบอกมันมีซุปอะไรนะ super jump เหรอแบบก็มากด อ๋อยังไงวะ control ป่ะ ใช่คือพุ่งไปหา left shift เข้าไปแล้ว control จะเป็นการบินแบบขึ้นฟ้า support คนเดียว <laughs> มี support คนเดียว โอเค support คนเดียวด้วยอีกคนไม่มีไงล่ะ แล้วเป็น Mercy ผมบอกเลยว่ารับประกันความมัน ปึ๊บมาแล้วรับประกันความมันเลยบอกเลยว่า โอเคเลย เราต้อง boost damage นะ boost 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 นี่ดิ เฮ้ฮิวก่อนฮิวก่อน แต่ฮิวเพื่อนอยู่ใกล้ๆด้วยนะ ปึ๊บมาแล้วมาแล้วมา เฮ้อ้าวเพื่อนตายเพื่อนตายสองเลย ลุกขึ้นมาเพื่อนน่าไม่ทันด้วยแล้ว อีกคนนึงอะ แล้วนี่คือต้องเล่นกัน4คนอย่างเงี้ยเหรอแล้ว มาแล้ว เรา warm ก่อนนะ warm ก่อน warm ก่อนนะอ๋อถ้ากด spacebar จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้า แต่ถ้าเป็นการกด control จะเป็นการบินขึ้นฟ้าโอเคโอเค ทำความเข้าใจอยู่ทำความเข้าใจอยู่ อยู่เพื่อนอยู่ ฮึบ อยู่ เน้นลอยเน้นลอยเล่น Mercy ต้องเน้นลอยใช่ไหม เน้นลอยจะโดนยิงตายก่อนเนี่ยเน้นลอยเนี่ย โอเค ฮึบไปไปเพื่อนสวยอยู่สวยอยู่ อยู่ครับอยู่อยู่ อยู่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 นั่นแหละสู้มันสู้มันนั่นแหละสวยสวย มาลุกขึ้นมาเพื่อน โอเคโชคดีโชคดี ไป ดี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  ผมทำอะไรไม่ได้เด้อนะครับ เย้ย บินสูงไปก็ไม่ดีโอ้แล้ว <laughs> ตัวค่อยๆแบบค่อยๆค่อยๆไหลลงมาไหลลงมา เยี่ยมเลยเพื่อนดัน payload ไหม ไม่มีใครดัน payload เลยครับ เพื่อนตายหมดเลยไม่มีใครดันรถเลยครับไม่มีใครดัน payload เลย ยิงก่อนแล้วกันนะโอจิ้ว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 โอ้โอ้โอ้ มา อ่ะจิ้ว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 ไอ้มี damage นะ damage มาละโอเคมา Valkyrie ครับมาแล้ว damage มาแล้วครับ Valkyrie มาแล้วไปยังเพื่อนลุยยังโอ้ ลุยเลย hero never die เพื่อนตายก่อนเลยฮะ ไฟเลตวิวไปแล้วไฟเลตวิวไปแล้วเพิ่ม damage ให้เพื่อนเพิ่ม damage เพื่อนแล้วฮิวฮะไปเลยครับไปเลย จัดการให้หน่อยจัดการให้ผมทีผมเล่น Mercy ครับผมทำอะไรไม่ได้ <laughs> เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน นี่ยังไม่กด Dead Eye เลยนะ เอ้ยเพื่อนตาย โอ้ ลุกขึ้นมาไม่มียัง cooldown อยู่ ยัง cooldown อยู่ผมควรฮิวเพื่อนก่อนนะ ยิงเพื่อนยิงมันนั่นแหละ นั่นแหละเพื่อนสวยสวยมากจะตายแล้วเพื่อนนั่นแหละ Mercy นี่เป็นแบบ ตัวโดนยิงอยู่ตัวเดียว <laughs> ใครออกกันแล้วอ่ะ โอ้ดีเพลออกแล้วโอ้โหสุดยอด เฮ้ยแต่เกนจิเราเล่นใช้ได้อยู่นะ เฮ้ยผมฮิว2,600ทุกคนสบายใจว่ะ แต่เป็นอีกหนึ่งตัวที่จริงๆมาเคลื่อนที่ไวนะครับแต่ว่าจะต้องแบบมีเพื่อนอ่ะคือถ้ามีเพื่อนมารับอ่ะ นางจะไปไวมากนะเห็นปะ แต่ต้องมีเพื่อนไง เกนจิกลับมาเร็ว โอเค โอเคโอเค ฮึบโอ้บินลอยบินเลยบินลอยบินเลย แล้วจะฮิวยังไงล่ะครับ โอ้ต้องเน้นอยู่ข้างหลังมาก่อนนะเน้นแอบเน้นแอบอะไรนะแอบยิงแอบยิง I got you in my sight โอ้โห ดิ ฮิวสองคนนะดิ ฮิวไฟมาแล้วเพื่อนหลบหลุดไฟเลดวิวไปครับสวยมาก ยิงมาเลยครับเพื่อนยิงมันเพิ่ม damage ให้damage แล้วอ่ะ boost เลือดก่อน boost เลือดบ้างโอเคโอเคไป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  Let's break it down ครับ sound barrier ไปฮะโอ้โหถือว่าได้อยู่ฮะ damage ผมจะมาแล้ว damage มาแล้ว damage มาแล้วมาแล้วมาแล้ว hero never die มาฮิวสู้เลยดิฮิวสู้เลยดิมาฮิวสู้แบบฮิวสู้รวดเร็วรวดเร็วรวดไวไปเลยเพื่อนนั่นแหละทำได้แค่นี้ เพิ่ม damage เอาให้ตายให้ตายให้มันให้ตายนั่นแหละสวยไปต่อ ultimate แล้วสบายดีครับอันนี้เพื่อน ดันดันด้วยดันนิดนึงดันดันหน่อย ไม่ดันผมยิงนะยิงไปเรื่อยนะยิงไปเรื่อยนะ ดันไหมเพื่อน อย่าไปชุบนะแต่ชุบไม่ได้นะไม่ได้นะเพื่อนนะเรียบร้อยนะ ไม่ได้แล้วครับ คือเพื่อนเราไม่มีใครดัน payload <laughs> ไม่ไหว ฝั่งเรามี4คนเหรอเนี่ยผมเพิ่งเห็น สุดยอดว่ะ ไม่มีใครเข้าเลยนะโหสุดยอดหายากนะ damage ขาดเนี่ยปกตินี่ damage เป็นหนึ่งตัวที่ เต็มตลอดนะส่วนใหญ่ support น่าจะขาดนะ โอเค ultimate แล้ว ultimate แล้ว ทำได้เพียงแค่เท่านี้ ไฟเลดวิวครับเอาเลยเพื่อนเอาฮิวอีกแล้ว ฮิวอยู่โอ้ ออกมาไม่ได้เลยออกมาคือตายแล้วไอ้ got you my sight อีก damage มาแล้วครับโอ้โห damage มาแล้วครับเป็นฮันโซ แล้วเข้ามาปุ๊บตายปั๊บ 100% เรียบร้อยใน3 2 1เรียบร้อยครับ โอ้สุดยอด นี่แต่แบบยืนยิงละยืนยิงยิงไปยิงไป ยิงไปยิงไป ยิงไปยิงไปนั่นแหละยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อน เน้นไม่เน้นแล้วตอนนี้ยิงไปก่อนนะยิงไปก่อนยิงไปก่อนนั่นแหละนะสวยมาก โอเคเลยเพื่อนลุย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  ดาวก้อนบีคัมมีไปแล้ว ติดนะติดนะติดนิดนึงไม่เป็นไร ลุกขึ้นมาเพื่อน สวยครับข้างบนเพื่อนข้างบน โอเคฮิวก่อนเอาฮันโซเราไปแล้วฮันโซ โหยิงแม่นมากยิงแม่นมากยิงแม่นมาก โอเคครับ ไปแล้วเพื่อนลุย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  โอเค เป็นหนึ่งตัวที่กดเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยว control เดี๋ยว shift มั่วหมดเลยผมเนี่ย โอ้โหโดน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 ทุกอย่างให้เธอแล้ว โอ้โอ้กับโดนเซิร์ฟกันเลยครับโดนเซิร์ฟไปแล้วครับ ฮิวอยู่ครับฮิวอยู่ครับฮิวอยู่ครับ พิสุเนรัตครับพิสุเนรัตมาเลยครับไม่ไหวแล้วเฮ้ยอะไรเนาะเฮ้ยอะไรเนาะเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนาะกระสุนไม่จำกัดด้วยมา ยิงเองแล้วกัน Mercy ก็เอาอ่ะ Mercy ก็เอาอ่ะ Mercy ฮะฮะ เออ <laughs> จังหวะเราได้เปรียบจังหวะได้เปรียบนะจริงๆจังหวะได้เปรียบส่วนใหญ่ก็จะแบบนี้แหละ โอเค จริงผมว่า Mercy ต้องเป็นตัวที่อยู่กับทีมว่ะมันไม่เหมือนอย่างคิริโกะเงี้ยมันไม่อยู่กับทีมไม่ได้เว้ย ยังฮิวไกลได้ไง แต่ Mercy นี่ทำระยะไกลไม่ได้นะ เย้ยโดนอีกแล้วผมโดนอีกแล้ว ไฟเดวิวแล้วโหซาเลียเราตึงจัดเลยนะ มาฮะฮิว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  ใน Dragon consume you ไปแล้วฮะโอ้เพื่อน โอเคดันผมดันให้ก็ได้อะ โอเค ดันเลยผมดันให้ละเต็มที่ เต็มที่เลย ผมฮิวอยู่ฮิวอยู่ไปหุ่นดันต่อ ครับผมไปเพิ่ม damage ให้ด้วยเพิ่ม damage ด้วยมาหุ่นดันหุ่นต้องดันหุ่นนะต้องดันหุ่นนะเฮ้ยเพื่อนดันหุ่นกันหน่อยไหม โอเคนั่นแหละตามสภาพครับใครดันหุ่นกับผมเลย เซอร์เจนมาแล้ว กลับต้นเซิร์ฟครับไม่น่ารอดสภาพนี้ เฮ้ยผมฮิวไป 8,000 เลยนะทุกคน ก็มีฮิวอยู่บ้างนะครับ ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนโอเค มา เย้ย Dragon Become Me ครับได้ไหมฮะมาฮะยิงไปเลยครับจิ้ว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 ฮิวก่อนฮิวก่อน สวยมากสวยมากนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมเลยโอเค เฮ้ย Mercy Mercy โอเค สู้มันเพื่อนสู้มัน ผมทำหน้าที่ฮิวเท่าที่ทำได้แล้ว แต่ผมว่ามันก็เป็นตัวที่ฮิวง่ายนะถ้าเทียบกันอะแต่ว่าต้องเอาตัวรอดแค่นั้นเอง เพราะเราโดนยิงอยู่คนเดียวเลย เห็นมาแล้วเมมาแล้วเมมาแล้ว เมมาแล้วจ้าเนี่ยไอ้บินบินอย่างเงี้ยแหละจะโดนยิงตายฮะโอเค Let the dragon consume you ไปแล้วครับไปแล้วครับ Mark White Dragon โอ้ลอยครับ ลอยครับอย่างนี้ลอย Mercy Mercy สวยมากฝั่งนู้นเล่นตะเกียหรือเปล่าใช่ครับเฮ้ยสุดยอดว่ะไม่น่าเชื่อ boost damage แล้วกันสู้เลยเพื่อนสู้เลยผมดันเอง สู้เลยสู้กับใครก็ได้ยิงไปเถอะ แล้วจะฮิวยังไงอะ ฮิวยังไงอะเอ้ย โอเคไป พิสูจน์รันมาแล้ว ultimate แล้วกันนะ Hero never die ฮิวครับฮิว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  ฮิวรอบตัวรอบตัวไม่เป็นไรลุกขึ้นมาเพื่อน ให้โอกาสมาตายอีกรอบ เพื่อนลุยมาลุยมานั่นแหละ ใครโดนอีกอะ โอ้โหโดนทุกอย่างก็เดินแล้วเดกาก้อนมีคำมีไปแล้ว เพิ่ม damage ซะหน่อยแล้วต้อง heal แล้วโอ้ โหไม่ไหวไม่น่าไหวแล้วผม ขอนุนดันกลับแล้วผมจะกลับยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว เดินกลับแล้วโชคดีโชคดีจูไว้จูไว้เดินมาชิวๆจูไว้จูไว้ปั๊บ มาแล้วไงล่ะกลับมาทันด้วยไงล่ะ ไปเพื่อนฝากยิงด้วยฝากยิงด้วยฝากยิงก่อนโอเค ยิงให้โดนหน่อยจะได้เพิ่ม มายิงไป ยิงไป ทำอะไรไม่ได้รอเพื่อนมา ทำได้ละมา สวยมากโอ้ยเรดีนายไปแล้วไปไม่ได้ผมกลับไปไม่ได้นะ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไฟเรดวิวครับขอหน่อยแล้วกันโบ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 ไป ยิงมันนั่นแหละเพื่อนสวย มาหิวคิวจะจัดมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเรียบร้อยยังอันนี้ให้หมดอีกยังไม่หมดยังไม่หมด นั่นแหละเพื่อนมาเพิ่ม damage เอาให้ตายเพื่อนเอาให้ตาย สวยครับ <laughs> เล่นโคตรยากเลยครับโอ้ยฮิว10,000นะ ใช้ได้นะสำหรับผมอะผมโอเคละจริงฮิว10,000อะ <laughs> สุดยอดครับ เฮ้ยซาเลียทีมเรายิงโหดมาก ยิงแบบ ดูเดือดจัดเลยอะ นี่เลยแล้วยิงรัวๆอย่างงี้ป้าบปั๊บปั๊บปั๊บ ผมยิงเกนเอ้ยฮันโซตายด้วยนะผมภูมิใจมากเลยครับ <laughs> ไปแล้วเกมหนึ่งมา แล้วผม เปิดมาเจอด่านเดิม โหอะไรจะดวงดีขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหสุดยอด ไม่เป็นไร แก้มือไม่ได้แก้มือเอาชนะนะเอ้ยไม่เป็นไรครับด่านเดิมก็ด่าน <laughs> เจ๋งว่ะเปิดมาเจอด่านเดิมด้วยโคตรเท่เลย มา เดี๋ยว เอมาเอ้ย เอาแล้วเพื่อนเราอยู่ในนั้น ไหวไหมบอกมา ไหวไหมบอกมา สู้มันสู้มันสู้มันเราทำได้แค่ฮิวสู้มัน สู้มันนั่นแหละ damage ก็อยากให้ฮิวก็อยากให้ให้พร้อมกันเลยได้ไหม นั่นแหละเพิ่ม damage ก่อน damage ก่อนเอ้ยฮิวก่อนฮิว <laughs> ฮิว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 นั่นแหละนั่นแหละเฮ้ย damage แล้วกันอย่างงี้โอ้ฮิวไม่ได้ไม่ใช่หรอก ตายได้นะเพื่อนตายได้นะ ตายได้นะชุบนะตายได้ชุบนะ ชุบมาเลือดเต็มชุบมาเริ่มเต็ม second chance ฮึบมาแล้วผมกำลังจะโดนจะโดนแล้วหลับ หลับแม่นซะด้วย ปั๊บมอยรา มอยรา จังคาเรโต จังคาเรโต โอ้ไม่ต้องเพื่อนไม่ต้องรู้ว่าจะยิงใส่ให้ได้ใช่ไหมล่ะ อุ้ย EMP ครับ สวยมากครับไฟเลตวิวอีกตัวนึงฮะเอาอะไรยิงเลยก็ได้ ใช้กันหมดเลยไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร ก็ถ้าใช้ไป3 ultimate แล้วจบไฟได้แล้วชนะก็โอเคแต่ถ้าใช้แล้วไม่ได้นี่ก็ลำบากอยู่โอ้แต่เหลือแต่ support แล้วที่มี damage ยิงไปก่อนนะ ยิงไปก่อนไอ้โดนไม่โดนยิงไปก่อน เฮ้ยมีอนาด้านซ้ายเหรอ ยิงไปก่อนครับยิงไปก่อนยิงไปก่อน อ้าวแล้วเพื่อนโดนเฉย Hero Never Die ครับ โอ้โหไล่ฆ่าผมอีกแล้วไปเพื่อนเพิ่ม damage คูณ2ยูจินเหรอยูไม่ต้องยูจินไม่โดนหรอกยูจินผมไม่โดนหรอกผมขึ้นฟ้าแล้วไม่น่าไหว ชุบไหมอ่ะ ชุบดิครับ โอเคชุบมาแล้วชุบมาให้ทำลายให้ตายต่ออีกรอบนึง สู้ได้สู้ได้ เห็นไหม เฮ้ยเขาเรียกว่าของดีนะเราชุบมาแล้วฝั่งนู้นก็ดันเรา ดีมากฝั่งนู้นดันเราก็อีกคนยิงอะไรวะเนี่ยนี่คือเล่นอะไรวะเนี่ย ฮึบไปแล้ว Enemy on the move ยิงกันเพื่อน ยิงกันเพื่อนนั่นแหละสวยมาก ยิงหน่อยไหมยิงสักหน่อยไหมสักหน่อยไหมสักหน่อยไหม ยิงป้อมมาหน่อยยิงป้อมมาหน่อยโอเคสวยมาก เพิ่ม damage ให้เพิ่ม damage ให้ยิงมาเลยเพื่อนยิงมันไปยิงมันไป เอาแหละขอแม่นแม่นขอแม่นขอแม่นแม่นหน่อย แม่นไม่โดนเลยโอเค ฝั่งนู้นจะไม่ hammer down เลยปะ โอ้โหหลับอย่างนี้ หลับอย่างนี้ เพื่อนบอกอันนี้ทีลิงกำลังมาครับกำลังมาครับ เย้ย เอาเพื่อนตกข้างล่างอีก โอ้โหยิงยังไงดีล่ะ โอ้โหป้อมมันยิงสนุกเลยเนี่ย ลุกขึ้นมา โอเค EMP ชาร์จ EMP activated ครับ ไฟเลตวิวเอาแล้วครับทุกอันที่เมอีกแล้วนะรอบนี้ มันหลายรอบแล้วเนี่ยฮะ หลายรอบแล้วเราอะฮะ สักทีไหมสักทีไหม หมดละจุบไม่มี โอเคดันก่อน ชุบไม่ได้อะ <laughs> จะบินมาทำไมชุบไม่ได้แล้วเพื่อนเราอุ้ยถ้าเพื่อนเราไปแล้วฆ่าไม่ได้นี่ผมเสียใจเลยนะเมื่อกี้ โอคิลี่จะมาแล้วนะจ๊ะ ultimate ครับ ยิงมาเลยครับ มา hammer down ปะ โอเคครับ โอ้โอ้โอ้ Hammer down แน่เชื่อผมเอายางว่ะยาง โอ้ไฮรูข้างหลังว่ะ ฮิวก่อนเอาแล้วผมชุบซับมาแล้วโอเค สักทีดิเพื่อนนั่นแหละ เยี่ยมไปเลย แล้วผมจะ ไปละ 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 <laughs> ไปละไปละโอ้เข้ามาแล้วไม่น่ารอดนะแบบนี้เอ้ยสรุปติเมตไม่เป็นไร ให้เขาติเมตไปเข้าจากเกมวะ ก็อยู่ครบนี่ โอเคอุ้ยเล่นซิมว่ะ ฝั่งเรามีซิมเมตรา โอเคฮะ เดินสั่นกระดิ่งดึงดิ้งดิ้งดิ้งไป อันนา Hammer down แล้วฮะ เช็คเตอร์ไปแล้ว อะไรนักหนาฮะ ฮิวก่อน โอ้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  เผาบอมเปล่าเผาบอมเปล่าเผาบอมไปแล้วนี่เมื่อกี้ ไม่โดนนะ ดันต่อครับดันต่อ เทรเซอร์ อ่าฮะ สวยมาก ตบสักที โอเค ไปเลยเพื่อน โอ้ลิงไว้คราวนี้ว่าเฮ้ย ไปฮะ ฮิวก็ต้องฮิว โอ้โอ้โอ้มาดิครับมาดิครับ ไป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 ไม่เอาไม่ดันกลับไม่ดันกลับไม่เอา ยิงไปครับสวยครับ ยิงมาก่อน ยิงมาก่อนนั่นแหละยิงมาก่อน สวยอยู่สวยอยู่ EP เปล่าไฟเลตวิวครับ สวยอยู่สวยอยู่ โอเคเพิ่ม damage ไปเพิ่ม damage ไป เพิ่ม damage ครับเพิ่ม damage อานาฮะนาโนบูทแล้วว่ะเฮ้ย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  โอเคมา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  โอ้โดนอีกแล้วโดนแล้ว โอเค บินก่อนอานา โอเคครับมาหานา เบรกเลยแล้วกันฮะ โอเคได้อยู่ดีแล้วที่เบรก วอลลี่ว่ะวอลลี่วอลลี่ โอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเกือบอยู่เกือบอยู่ จุกได้แล้วจุกได้ไม่ได้แล้วเริ่มไม่ได้แล้ว โอเคบินขึ้นมา บินขึ้นมาคิริโกะมา บินขึ้นไปต่อครับไม่ยอมให้โดนช็อตง่ายๆหรอก สวยมาก จะถึงจุดแล้วเว้ย ดันกันแบบสุดจัด ไม่ได้ชุบเพื่อนเลยนี่หว่าลืม ดันต่อเจ้าหุ่น คลิกขวาไปเพื่อนเผื่อโดน ใครโดนวะน่ะ โอ้ ลุกขึ้นมา มา ไม่น่ารอด คือแบบจังหวะบินกลางอากาศเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็ไม่รอดนะ ยังไงก็ตายฮะ <laughs> เศร้าเลย โอ้แต่เพื่อนเราเก็บได้อยู่นะน่าเพื่อนเราเก็บได้อยู่นะน่า ทำไปเล่นไป ไม่น่าเชื่อว่ะ ดีนะชุบไหมดีนะชุบโซเจอร์มาไหมครับแต่ว่าผมตัดสินใจถูกใช่ไหมที่ผม <laughs> เดินไปชุบโซเจอร์ก่อน พิสุเนรัตมาแล้ว กลับต้องเซิร์ฟไปแล้วครับ เอามาเลยเพื่อนนั่นแหละ ฮิวกันไม่ทันอีกแล้วลุกขึ้นมา นั่นแหละ ไม่เอา ข้ามมันหน่อยครับไม่น่าโดดไปเลยเมื่อกี้ ได้เพื่อนลุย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  นาว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร จุกเดี๋ยวจุกไปจุกไปสวยมาก มันอยู่ที่ payload ครับทุกคน ไปดิครับ กำลังไปอยู่ครับ <laughs> ยิงก่อนเลยฮะยิงเผื่อก่อนเลย มอยล่าวะ เพิ่ม damage เพิ่ม damage ไปยิงมาเพื่อนยิงไป ได้อยู่นะได้อยู่นะ เพิ่ม damage เพื่อนเพิ่ม damage เพื่อนมา boost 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 damage แล้วกันครับ เอามันเพื่อนเอาแบบแรงๆเดคอไวเซอร์ฮะไปเลยครับโอ้กดผิดกดผิด เพื่อนตายอีกแล้ว แล้วจะฮิวยังไงล่ะน้ำแข็งเพื่อนเนี่ย โอ้โหสุดยอดจริงๆ โอเคสุดยอดจริงๆเพื่อนน้ำแข็งเพื่อนครับ ติดเพราะน้ำแข็งเพื่อนนะเมื่อกี้นะครับจะฮิวเพื่อนที่อยู่ <laughs> จะฮิวเพื่อนเพื่อนติดเอาน้ำแข็งมา เศร้าเลย โอเคฝั่งนู้นน่าจะมี เดดบลัสซัมแล้วนะผมคิดว่านะ เอ๊ะ ไปฝั่งเราก็มี อยู่ฝั่งเราก็มีอยู่ แล้ว ไม่น่ามาไกลเลยผม โอ้ยิงหลับด้วยสวยอยู่ฮะสวยอยู่รับโดนครับ นี่ overtime อยู่นะโอ้ไฟเลดวิวไปว่ะ สวยมากซาเลียเราโหดจัดซาเลียเราโหดจัด สมแล้วก็เป็นแทงที่โหดที่ผมเคยทำคลิปไป <laughs> โหดจริง อนาตายแทนอ่ะคิดแล้วกัน ไหวไหมเพื่อน ฟรีดอนมูฟว่ะ ได้อยู่นะอย่างเงี้ย ลุกขึ้นมาเลยเพื่อนลุกขึ้นมาอันนั้นแหละไม่ทันอีก เคลียร์ไหมสวยครับโอ้โหสุดยอด ทับเต็มที่แล้วครับทุกคน 9,300 ครับโอ้หิวเยอะอยู่รอบนี้นะฮะ เหนื่อย <laughs> เหนื่อยจริงนะต่อการเล่น Mercy นะทุกคนนะ ดูเดือดดูเดือดดูเดือด โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ Mercy ครับกับ skin อย่างสวยนะฮะบอกแล้วว่าไม่มี skin นี้ผมไม่หยิบมาเล่นจริงๆนะอ่ะโอเควันนี้มานี้แล้วกันครับเจอใหม่คลิปหน้าเป็นหนึ่งตัวที่ สำหรับผมรู้สึกผมเล่นยากแหละนะฮะ <laughs> โอเควันนี้กลับเจอใหม่ครับผม สวัสดีครับ